กัปตันทีมอะครับมันแน่นอนครับมันเหมือนเราแบกงานอะไรไว้งานหนึ่งมันถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ผมไม่เคยท้อกับที่เป็นกัปตันทีมของทีมชัยนาทเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเหมือนครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งซึ่งมันอบอุ่นและทำให้ผมทำงานง่ายไม่ท้อครับไม่เคยรู้สึกท้อครับมันมีน้องๆดีมันมีทุกคนที่ดีกับเราช่วยเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็ happy กับสโมสรนี้ครับผม คือทุกครั้งที่ผมก่อนลงสนามเข้าแถวร้องเพลงสรรเสริญมองขึ้นไปผมจะมองหมดคือแบบมันเนี่ยผมขนลุกเลยผมแบบมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าผมเป็นตัวแทนเขาอะครับผมไม่ใช่ว่าผมเล่นด้วยตัวผมหรือว่าเล่นแค่แบบว่าคือเหมือนเป็นตัวแทนทุกคนที่แบบว่าลงไปในสนามเขาไม่มีสิทธิ์ลงมาในสนามแน่นอนผมคิดอย่างนั้นว่าผมเป็นตัวแทนเขาผมแบบผมต้องทำอะไรก็ได้ให้เขาเดินออกไปแล้วเขามีรอยยิ้มเขาร้องเพลงเดินออกไปครับผมทุกครั้งที่แบบว่าแพ้ในบ้านผมแบบ ผมเซ็งนะผมไม่ได้ว่าผมดีใจผมอะไรผม แต่คือแบบถ้าแมตช์ไหนชนะแล้วแบบทุกคนเฮฮาเดินออกไปมีรอยยิ้มวันนั้นผมมีความสุขมากผมนอนแบบสบายหายเหนื่อยอะไรเงี้ยครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ผมมาอยู่ชัยนาทขอขอบคุณทุกสิ่งที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับขอขอบคุณพิงค์เรนเจอร์ด้วยนะครับที่ยังช่วยกันเชียร์พวกผมแล้วก็ในทีมชัยนาทเอฟซีก็ขอให้ยืนอยู่ข้างกันตลอดไปแล้วก็เราจะเดินไปด้วยกันครับผมขอบคุณมากครับ